มาแล้วน้องไซลาสแอดล่าลีพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยที่จะได้พบหน้ากัน เป็นที่เรียบร้อยสำหรับดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่ล่าสุด ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้คลอดลูกอชายคนแรก ให้ได้ออกมาลืมตาดูโลก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 12 สค เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยดิวอริสราได้ตั้งชื่อลูกไว้ว่าไซรัสแอสัตราลีพร้อมเผยความในใจถึงคุณแม่ไว้อีกด้วยว่าสุขสันต์วันแม่ 12 สิงหาคม 2565 Happy Thai Mother's Day 12 August 2022 สิ่งที่พูดคิดรู้สึก ในทุกๆวันทุกปีเสมอมาคือดิวรักมานะ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าปีอื่นๆ ในปีนี้คือการที่ปีนี้ของดิวดิวได้รับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง และหลังจากวันนี้ดิวได้เป็นคุณแม่เองแล้ว เป็นอย่างเต็มตัว Welcome to the world My baby boy Celestially 12.08 2022 9:56 นาที เบบีน้อยลืมตาดูโลกแล้วคาบอ ทั้งนี้ในด้านของสตอรี่ไอจีเซบาสเตียนลีสามีของดิวอริสราก็ได้โพสต์ภาพห้องพักที่เตรียมต้อนรับทั้งภรรยาและลูกชาย โดยถูกตกแต่งให้ออกมาน่ารัก และดูอบอุ่นแบบสุดๆ ซึ่งงานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ พร้อมรอลุ้นอยากที่จะเห็นหน้าของน้องไซรัสแอสัตราลีเร็วๆแล้วจ้า และภาพที่ทุกคนรอคอยล่าสุดดิวอริสราได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว จ้าพร้อมหน้าคุณพ่อ คุณแม่และลูกชายวัย3 วันน้องไซลาสแอดลาลีเซเลสลี เรียกได้ว่าจมูกโด่งขาว่าอมชมพูเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยจ้า ขอบคุณดูอิริเซอร์และเจเซเซอร์แม่เปิดใจลูกสาวสิ้นใจรายที่ 19 เศร้าตอบคำถามหลานไม่ได้เผยไม่มีเงินจัดงาน จากเหตุเพลิงไหม้มณฑลบิสถานบันเทิงชื่อดังออกสหีบจชลบุรีเมื่อวันที่ 5 สค 2565 ที่ผ่านมาเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต 13 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติมต่อมาภายหลังที่โรงพยาบาล อีก 5 รายรวมมีผู้เสียชีวิต 18 ราย ล่าสุดเมื่อเวลา 2:50 น.วันที่ 15 สค 2565 ที่หน่วยแผลไม่โรงพยาบาลชลบุรีนสอาทิตยาอินสิริ หรือไออายุ 23 ปีแฟนสาวของนายฉัตรชัยชื่นค้าหรืออิ่มอายุ 30 ปีนักร้องนำที่เสียชีวิต ในคืนเกิดเหตุ เป็นหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากเหตุการณ์ไฟไหม้ผับได้สิ้นลมหายใจลงแล้วเป็นรายที่ 19 นางวีนาอินสิริอายุ 54 ปีครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนวัดบ้านแหลงมารดาของน้องไอซ์เปิดเผยว่าน้องไอซ์ถูกย้ายจากโรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือออก สัตหีบหลังจากเข้ารักษาได้เพียงคืนเดียว ก่อนจะถูกส่งตัวรักษาต่อยังโรงพยาบาล ชลบุรี ซึ่งตลอดการรักษาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เนื่องจากมีบาดแผลลึกที่เกิดจากไฟไหม้ 100% ร่างกายทั้งหมดถูกพันด้วยผ้ากอซการตอบสนองน้อยลง และเริ่มหายใจรวยริน พร้อมกับมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและเกิดภาวะช็อกทำให้เสียชีวิตลงในที่สุด ซึ่งเชื่อว่าที่ผ่านมานั้นน้องไอซ์ได้พยายามต่อสู้กับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตจากนี้เตรียมนำร่างประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาตาขวัญจอ ระยอง ผู้เป็นแม่กล่าวอีกว่าน้องไอซ์เป็นลูกคนสาวคนโตที่อนาคต กำลังไปได้ดีมีลูกสาวชื่อน้องโมนาวัย 5 ขวบตลอด ระยะเวลาที่รักษาตัวเฝ้าติดตามอาการลูก ด้วยความหวังที่จะได้ลูกกลับคืนแม้สภาพจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตาม อีกทั้งยังต้องเจ็บปวดเมื่อไม่มีคำตอบให้กับหลานสาวน้องโมนาที่ถามถึงแม่ในประโยคที่ว่าแม่ไอ้ทำไมไม่มาหาหนูหนูอยากเจอแม่ไอ้สร้างความทรมานใจให้กับหัวอกคนเป็นแม่อย่างมากมาย ที่ผ่านได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจากเจ้าของผับ 10,000 บาท และได้ประสานขอเพิ่มอีก 30,000 บาทมาใช้ในการเดินทางและซื้อผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปแต่ก็ได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเพียง 10,000 บาท รวมเป็น 20,000 บาทเท่านั้น ยอมรับว่าขณะนี้ทางครอบครัวเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ไม่มีเงินสำรองแม้แต่จะทำสอ พอจากนี้จะดำเนินการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับน้องไอซ์อย่างถึงที่สุด ยายวัย 80 ปีลื่นล้มในห้องน้ำแขนติดราวเหล็ก 2 วัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนใจให้กับผู้ที่พบเห็นหลังมีรายงานว่าคุณยายอายุ 80 ปีที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ตรงข้ามประชาสงเคราะห์ 24 เขตดินแดงกรุงเทพเพียงลำพัง โดยคุณยายเข้าห้องน้ำแล้วลื่นล้มทำให้แขนซ้ายไปติดอยู่กับราวเหล็ก ในสภาพม่วงคล้ำเขียวช้ำเริ่มเน่า เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยคุณยายที่อยู่ในสภาพเปลือยยอร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวดโดยลื่นทำให้แขนซ้ายไปติดอยู่กับราวเหล็กมาแล้ว2 วันไม่ได้กินข้าวกินน้ำ สอบถามเพื่อนข้างห้องทราบว่าดูแลช่วยเหลือคุณยายมาตลอด เพราะคุณยายอยู่เพียงลำพังไม่อยากไปอยู่กับลูกหลานกระทั่งต่อมาเริ่มสงสัยว่า ข้าวที่แขวนไว้หน้าห้องทำไมคุณยายไม่เอาไปกิน เพราะซื้อมาให้ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม จึงลงไปขอกุญแจจากนิติคอนโดเพื่อเปิดเข้าไปดูก็พบคุณยายนั่งอยู่กับพื้นสภาพดังกล่าว จึงแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ต้องใช้ไขควงถอดรำลบออกก่อนตัวไปส่งโรงพยาบาล ราชวิถีล่าสุดทราบว่าอาการคุณยายปลอดภัยแล้ว 3 พ่อแม่ลูกที่ถูกห้องเช่าไล่กลางดึก เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ใช้ Facebook ชื่อแอนยูรึกนอกสำตองหนุ่มแท็กซี่น้ำใจงามมาโพสต์เล่าเรื่องราวว่าในขณะที่ขับรถส่งผู้โดยสารได้เจอครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และลูกน้อยนั่งร้องไห้อยู่จึงเข้าไปสอบถามเรื่องราวพบว่าไม่มีเงินจ่ายค่าที่พักจึงโดนไล่ออกจากห้องเช่ากลางดึกไม่มีที่ไปจึงเตรียมกลับบ้านที่อุดรธานีแต่รถก็ดันหมดแล้วแท็กซี่รายดังกล่าวจึงอาสาขับรถไปส่งกลับบ้านฟรีเป็นระยะทางกว่า 446 กิโลเมตรพร้อมกับอัปเดตในโพสต์ต่อไปว่า ตนได้นำทั้งครอบครัวส่งถึงหน้าบ้านที่อ ศรีธาตุจอ อุดรธานีโดยสวัสดิภาพในเวลาราว 12.00 น.ของวันถัดมาใช้เวลาเดินทางร่วม 12 ชั่วโมง เนื่องจากสภาพการจราจรช่วงวันหยุดยาวทั้งนี้มีผู้บุญร่วมบริจาคค่าก๊าซ ให้กับแท็กซี่หนุ่ม และได้ปิดรับเป็นที่เรียบร้อย ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้โพสต์ได้เล่าเหตุการณ์ว่าตอนประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 12 สิงหาคมตนขับแท็กซี่ตระเวนรับผู้โดยสารอยู่ก็ไปเจอสามแม่ลูกครอบครัวนี้คนเป็นแม่ร้องไห้อยู่แล้ว ก็เป็นพ่อก็มาโบกรถก็เลยได้พูดคุยกันสอบถามได้ความว่าถูกไล่ออกมาจากบ้านพักไม่มีเงินจ่ายค่าห้องพักตามคำบอกเล่าแล้วไม่มีญาติในกรุงเทพไม่มีที่ไปตนสงสารเด็กเด็กเพิ่ง4 เดือนเท่านั้นเองก็เลยคิดว่าถ้าตนไปส่งเขาตนก็ช่วยเขาได้เพราะเงินทองเราไม่มีและดึกมากแล้วไม่มีที่พักไม่รู้ว่าจะเอาเขาไปส่งที่ไหน เขาบอกว่าเขามีบ้านแล้วมีญาติอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอยู่ที่อำเภอศรีธาตุตนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตนไปส่งให้ถึงอุดรธานีเลยก็ได้ไม่คิดค่ารถไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปทานข้าวด้วยเห็นบอกว่ายังไม่ได้ทานข้าวกันระหว่างทางรถติดตลอดทางไปถึงอำเภอศรีธาตุตอนเที่ยงวัน ล่าสุดทั้ง3คนถึงบ้านโดยปลอดภัย ขอบคุณแนนยูเริก นอกสมตอง ถึงกับปล่อยโฮแม่เอากางเกงตัวละ 40,000 ไปซัก เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำเอาหลายคนเอ็นดูให้กับความหวังดีของแม่ที่เอากางเกงตัวละ 40,000 ของลูกไปซัก ให้แต่วิธีการซักของแม่ทำเอาลูกถึงกับร้องไห้พูดไม่ออกเพราะกางเกงที่เห็นนั้นเป็นกางเกงขนสัตว์ผสมเนื้อไหม โดยจากในคลิปนั้นลูกชายได้พูดเป็นภาษาอีสานบอกประมาณว่าบอกหลายครั้งแล้วว่าแม่ไม่ต้องซักผ้าให้เพราะมันต้องซักแห้งเท่านั้นซึ่งแม่ก็ตอบมาว่าซักแห้งมันเป็นยังไงซักแล้วแห้งเลยมันทำยังไงทั้งยังบอกว่าแม่ซักแม่ก็ขยี้ขยี้แล้วก็ใช้น้ำยาอย่างดีเลย แม่งงกันเลยทีเดียว คลิป ขอบคุณกงกง101สั่งเฝ้าระวัง7อำเภอเตือนย้ายของขึ้นที่สูง วันที่ 15 สค65มีรายงานว่านายประจน ปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งเฝ้าระวังแม่น้ำปิงล้นตลิ่งท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำสองฝั่งแม่น้ำในพื้นที่7อำเภอท้ายน้ำคืออำเภอเมืองเชียงใหม่หางดงสันป่าตองดอยหล่อจอมทองฮอดและดอยเต่าที่มวลน้ำจากเขตตัวเมืองจะไหลผ่าน โดยให้นายอำเภอเตรียมพร้อมบุคลากรและเครื่องจักรกลเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันทีและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยติดตามสถานการณ์น้ำเตรียมความพร้อมรับมือด้วยการขนย้ายทรัพย์สินไปเก็บไว้บนที่สูงและเตรียมย้ายยานพาหนะไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยจากการรายงานตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2565 พายุมู่หลานทำให้ประชาชนกว่า 3,000 คนใน 7 อำเภอ 25 ตำบล 98 หมู่บ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม เตือนขนของขึ้นที่สูงขณะที่ในเขตตัวเมืองรอดพ้นจากน้ำปิงล้นตลิ่งท่วมไปได้โดยระดับน้ำที่จุดวัดP1 สะพานนวรัตน์สูงสุดวันนี้อยู่ที่ 3.4 เมตรจุดวิกฤตเริ่มท่วมที่ 3.70 เมตรก่อนที่จะค่อยๆลดระดับลงตลอดช่วงบ่ายวานนี้